สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาพันธุโพ ปีนี้56แม่ก็อยากจะให้ผู้ที่คิดว่า กรรมไม่มีจริง ให้เชื่อเถอะ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องกรรมเนี่ยมีผลจริง และอานิสงส์ให้ผลจริงๆ ที่แม่เนี่ยรับผลกรรมทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเมื่อวัยรุ่น คิดว่า เป็นของสนุก เพื่อนรุ่นพี่เขาจะสอน ให้แกงเขียวหวานใส่ปลาช่อนนะ ก็ไปซื้อปลาช่อนตัวใหญ่ๆมา แล้วก็มาทุบหัวเอง มาทุบหัวทำปลาเอง ปลาตัวนั้นก็ใหญ่มาก เรียกว่า ขั้นเบิ้งเบิ้งเลยตัวใหญ่มากจริงๆ เรียกว่าไม่ให้แม่ค้าก็ทำด้วย ตัวเองมาหัดมาทำเอง หัดมาทำเองทุบหัวเขาตอนแรกเขาดิ้นพลาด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  แม่ก็ใจคอไม่ดีแล้วตอนนั้นแบบใจเสีย แต่ก็ทำปลาตัวนั้นไป แกงหม้อนั้นใจคอไม่ค่อยดี เพราะตอนนั้นอายุยังแค่ไม่เท่าไหร่เลย พอแค่3 ปีเท่านั้นเอง โรคชักก็มาเลย ให้เห็นผลเลย แม่เป็นโรคชัก ชักมากแล้วจะปวดหัวมาก เหมือนว่ามีใครทุบหัว ปวดหัวมาก แต่ยังดีที่ว่า มี คนเขาแนะนำนะ ให้แม่ได้เข้าวัดปฏิบัติ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลย อายุ20ก็เกิดมี ลุงหมอดูคนหนึ่งแกทัก บอกว่าแม่จะตายแล้วนะ จะหมดอายุ ตั้งแต่วัย20ตอนนั้นโรคชักก็มาเยอะแล้ว ก็เลยได้เข้าวัด เพราะมีผู้ใหญ่เขาแนะนำให้เข้าไปบวชปฏิบัตินะ ก็เลยได้เข้าวัดเขาสารพัดดี ตั้งแต่บัดนั้น ได้เจอหลวงพ่อสังวาลเขมโกท่านได้สอน คำสอนของท่านนี่ทำให้เราภาคภูมิใจมากเลย แล้วก็เห็นผลกรรมที่เราทำไว้ แต่ก็พยายามครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ปฏิบัติธรรมให้มากๆ เรียกว่าก็ปฏิบัติมากๆไป แผ่กุศลให้เขาไป เรียกว่าทำบุญแผ่กุศลให้เขามากๆหน่อย แล้วก็เคยสร้างพระองค์ใหญ่ๆให้เขาไปองค์หนึ่ง เพราะเขาแบบว่ามีผู้ที่มีญาณนั่งดูให้เขาบอกว่า ปลาตัวนี้เขาอาฆาตพยาบาทมากเลย เขาแค้นเรามาก เขาจะเอาชีวิตให้ได้เลย ตอนที่แม่อายุวัยเบญจเพส25น่ะแม่ชักมากจนขนาดว่าสมองจะเสื่อมละ
กี่ตัวคุณแม่
ตัวเดียวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยน่ะ ตัวใหญ่มากเลย
ทำไมคุณแม่ถึงฉุกคิดว่าเป็นปลาตัวเนี้ยครับ
ก็เพราะที่เขานั่งยานดูให้ แล้วแบบว่าเวลา แม่ชักเสร็จแล้วมันจะปวดหัว ปวดที่หัวมากเลย จนเรียกว่าผู้ใหญ่บางคนเขาจะแนะนำให้ผ่าตัดสมอง ตอนนั้นความจำเริ่มจะเสื่อมแล้ว แต่ก็ไม่เอา เพราะกลัวมีผู้ใหญ่อีกคนนึงทักบอกว่าอย่านะ เดี๋ยวผ่าตัดแล้วสมองไม่กลับเหมือนเดิมนะ เพราะ เดี๋ยวมีดีไม่ดีเกิดแย่กว่าเก่าไปอีก เขาจะเล่นงานเรา เขาจะมุมกลับเรา เมื่อตอนวัยเบญจเพส 25 แม่ไปอยู่วัดเขาสารพัดดีสัก7 เดือน ปฏิบัติอย่างอุกฤษเลยละ ตายเป็นตายคำครูบาอาจารย์ท่านสอน ตอนนั้นสมองใกล้จะเสื่อมก็นั่งปฏิบัติมากเลย จะเรียกว่าสมองกลับคืนมา เรียกว่าได้บารมีทางสมาธิภาวนา ช่วยมากเลย ถึงแม่จะเป็นมาอยู่เรื่อยเป็นมาแต่ก็สร้างบุญบารมีไม่ให้ขาด ก็แผ่บุญกุศลให้เขาอยู่เรื่อยตลอดมา แล้วก็เข้าวัดมาปฏิบัติมาตลอดมา แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะอโหสิกรรมให้เราง่ายๆเลยอะ สำหรับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งนี้ 30 กว่าปีมาแล้วที่แม่เป็นเนี่ย แม่เป็นก็แบบว่านั่นเลยเรียกว่าโอ้โหมากเลยละ เป็นจะเรียกว่ารุ่น10 กว่าปีที่แล้วก็เป็นมากจนเรียกว่าใครๆเขาก็ทักแล้ว ก็ทนไปปฏิบัติไปแผ่สมาธิให้เขาไป ตั้งสติทำสติมากเลย แม่ก็อยากจะเรียกว่าขอตักเตือนนะคะ พวกที่คิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย เพราะอย่างหลวงพ่อสังวาลเขมโกท่านสอนเนี่ยแม้แต่ยุงตัวเดียว อายุเขา ถึงเขาจะมีอายุสั้น7 วัน ชีวิตก็เขาเท่าชีวิตเรา ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเท่ากับชีวิตเราชีวิตหนึ่ง ท่านสอนว่าถ้าทำลายเขาชีวิตหนึ่งเหมือนเราทำลายตัวเอง เบียดเบียนเขามากเท่าไหร่ก็เหมือนเบียดเบียนตัวเองมากเท่านั้น จะต้องรับผลกรรม ขอให้เชื่อเถอะค่ะ ผลกรรมมีจริง อย่าคิดทำลายชีวิตเขาเลย ชีวิตเขาชีวิตหนึ่งก็เหมือนเราชีวิตหนึ่ง